บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อี พี นี้ทบทวนชีวิต เพื่อให้ครอบครัว ของเราทุกท่าน ร่มเย็นและก็มีความสุข เพราะการได้รับความชื่นตาชื่นใจ ในครอบครัว เป็นของขวัญชิ้นล้ำค่า จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่มนุษย์ทุกคนล้วนต้องการ ขณะที่ความชื่นตาชื่นใจ ในดุอาบทนี้ถูกกล่าวถึง ก่อนการได้เป็นผู้นำของบรรดาผู้ยำเกรง เพราะหากได้คู่ครอง และลูกหลานที่เป็นผู้ยำเกรงอย่างเดียวแต่ไม่ชื่นตาชื่นใจ ก็ย่อมทำให้เราไม่สบายใจ แต่หากมีลูกหลานที่น่าชื่นตาชื่นใจอย่างเดียว ก็ไม่ก็ย่อมไม่เพียงพอ แต่ต้องอยู่ใน บรรดาผู้ยำเกรงรวมไปถึง การมีคู่ครอง และลูกหลานที่ชื่นใจนั้นเป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะช่วยให้เกิดความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวไว้ ในหะดีษฮัสซัน ท่านนบีมุฮัมมัด ได้กล่าวไว้ว่า ผู้ศรัทธาจะไม่ได้ประโยชน์อะไรภายหลัง จากความยำเกรงต่ออัลลอฮฺ ตะอาลา มากไปกว่าการที่เขาได้มีภรรยาที่ดี เรื่องราวของชาวสวรรค์ คือคนที่มีอยู่ ของครอบครัว ไม่ว่าจะมีภรรยาและลูกหลาน นี่เป็นแนวทางของบรรดานบีและรอซูล ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สำทับอย่างมากเลย เรื่องของการแต่งงาน การมีภรรยาและการมีลูกมีหลาน ถ้าหากเราปฏิเสธ ในสุนนะห์นี้ ถือว่าเป็นการ ไม่ใช่ เป็นพวกของท่านนบี นี่คือสิ่งที่ ท่านนบีทุกพูดถึง สำทับไว้เป็นอย่างมาก นี่ก็สุดท้ายนั่นก็คือเรื่องราวของอิบาดุรเราะห์มาน คือผู้เอาใจใส่ต่อครอบครัว เพราะเป้าหมายในการเข้าสวนสวรรค์ของพวกเขา ไม่ใช่ลำพังตัวคนเดียว แต่เขาพร้อมจะเข้าไปกับครอบครัว ตามนโยบายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำชับใช้ ให้พวกเราได้ยืนหยัดและอยู่ร่วมกันนำพาตัวเราเองและครอบครัวให้รอดพ้นจากไฟนรก และ ได้เข้าไปสู่สวนสวรรค์ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้ง ผู้เป็นสามี ผู้เป็นภรรยา และลูกรวมไปถึงหลานๆด้วย แม้กระทั่งพี่น้อง พ่อแม่ของเราด้วยนะครับเป็นสิ่งที่ยอดปรารถนาให้ครอบครัวของเราทุกคนนั้นร่มเย็นเป็นที่สุขใจท่านนบีให้เราได้อ่านดุอาบทนี้เป็นดุอาของผู้ที่เรียกว่าอิบาดุรเราะห์มานบ่าวของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตานั่นเองอ่านดุอาบทนี้ว่าร็อบบะนาฮับลานามินอัสวาจินาวะซุรริยาตินากุรเราะตะอายุนวะญะอัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามะความหมายโอ้ผู้อภิบาลของพวกเราโปรดประทานแก่พวกเราซึ่งคู่ครองของพวกเราและลูกหลานของพวกเราอันเป็นที่ชื่นตาชื่นใจและโปรดทำให้พวกเราเป็นผู้นำของบรรดาผู้ยำเกรงด้วยเถิดดุอานี้จากสุเราะห์อัลฟุรกอนอายะห์ที่เจ็ดสิบสี่ความปรารถนาและความต้องการที่จะมีครอบครัวนั่นคือสิ่งที่เราต้องการกันทุกท่านและสิ่งที่เราต้องการมากไปกว่านั้นนั่นก็คือความสุขความร่มเย็นและก็สุขใจชื่นตาชื่นใจก็ควรที่อ่านดุอาบทนี้บ่อยๆอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะประทานสิ่งที่เราได้วอนขอด้วยดุอาบทนี้ตามที่ท่านนบีได้สอนไว้นั่นก็คือครอบครัวร่มเย็นและเป็นสุขทุกครอบครัวครับอินชาอัลลอฮ์สำหรับ อี พี นี้ฝากดุอาบทนี้ไว้เพียงเท่านี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์